สินค้าที่ผมสั่งไปกว่าจะมาก็อีกหลายวัน สองสาม วันนู่นแหละครับ มีของและจัดส่งให้นะครับออเดอร์น้ำพริกและก็แคบหมูล็อตนี้ไม่มีอะไรคาดเคลื่อนผมจะทำล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้ายครับตัวอย่างเดียวคือของมาไม่ครบครับผมช่วงนี้ก็เช็ครายชื่อแล้วเอารายชื่อแปะใส่กล่องเออก็มีพี่ๆน้องๆสั่งมาก็ยกเลิกหลายบ้านวันนี้ผมก็ต้องหารายชื่อที่ยกเลิกออเดอร์ออกก็ใส่รายชื่อที่พี่ๆน้องๆสั่งมาใหม่แทนกับพี่ๆน้องๆที่ยกเลิกไปเลิกก็เยอะสั่งมาใหม่ก็เยอะครับก็บอกว่านานรอไม่ได้ตัวนี้ก็สามารถทักหาผมแล้วก็ยกเลิกสินค้าได้นะครับน้ำพริกและก็แคบหมูออเดอร์มันเยอะครับเอามาทำก็เยอะพอสมควรครับของที่ผมซื้อต้องสั่งล่วงหน้าครับผมถึงจะมีของให้ครับของจะมาผมก็เตรียมรายชื่อไว้ก่อนเช็คแต่ละบ้านว่าบ้านไหนสั่งกี่ชุดมีอะไรบ้างก็จะเขียนหน้ากล่องว่าบ้านนี้มีอะไรบ้างวันจริงมาก็จะได้รวดเร็วครับความผิดพลาดมันก็จะน้อยลงครับนี่ผมสั่งปลาจ่อมที่ฟรีให้ไปแล้วนะครับวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมก็จะมาแพ็คใส่กล่องไว้รอวันจริงเลยครับผมสินค้ามาปุ๊บทีมงานของผมก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วผมก็จะรีบลงมือทำและจัดส่งให้ท่วมทีครับกับสินค้าล็อตนี้ที่ผมพาชีวิตตัวเองทำแต่สิ่งยากๆถ้าเราเลือกทำสิ่งยากๆก่อนไอเราคิดจะทำอะไรมันก็จะง่ายไปหมดเลยครับทำสิ่งยากมาก่อนทุกอย่างมันก็จะง่ายครับผมการเดินทางของชีวิตย่อมมีความผิดพลาดไม่ว่าจะทำหรือไม่ทำกันแล้วคนล้วนเจอความผิดพลาดทั้งหมดครับตัวผมด้วยทำหลายอย่างก็ผิดพลาดหลายอย่างการที่ผมตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านตั้งแต่เริ่มต้นเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆครับผมทุกอย่างที่เรามาอยู่เราเริ่มต้นศูนย์ใหม่ไม่มีความรู้ไม่มีรายได้ก็ไม่มีความสามารถเฉพาะตัวการที่พาตัวเองมาใช้ชีวิตอยู่บ้านก็แค่แก้กระดุมเม็ดแรกกับการใช้ชีวิตอยู่บ้านแค่นั้นเองเม็ดที่สองที่สามที่สี่มันก็จะง่ายตามลำดับครับเราติดกระดุมทุกเม็ดถูกต้องเรียบร้อยใช้ชีวิตของเราก็จะโคตรน่าอิจฉาครับนี้ครัวของผมก็เริ่มเห็นหน้าเห็นหลังแล้วนะครับเราทำตัวเองสำเร็จอยู่ที่บ้านทุกอย่างเราจะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยครับผมจะลุยทำแค่ครั้งเดียวแล้วเราประหยัดเวลาด้วยครับผมถ้าเราสำเร็จแล้วก็คือสำเร็จเลยเราก็ไม่ต้องไปไหนแล้วเพราะเรามาใช้ชีวิตอยู่บ้านแล้วคิดแบบนี้ไงครับที่ผมมาใช้ชีวิตอยู่บ้านทั้งๆที่ผมไม่ได้พร้อมอะไรเลยฝึกฝนหาความรู้ใส่ตัวเองตลอดเรียนรู้และหาความสามารถใส่ตัวเองให้เยอะผมเชื่อคำนี้มากความสามารถมากแค่ไหนรายได้เราก็มากแค่นั้นแค่เพิ่มทักษะและหาความรู้ใส่ตัวเองตลอดเวลาเราฝึกฝนตัวเองเก่งมากขึ้นมีความรู้มากขึ้นรายได้ที่เราตามหามันจะเข้ามาเองครับขออย่างเดียวต้องฝึกฝนและพัฒนาตัวเองตลอดเวลารถไม่ว่าจะแพงหรือถูกถ้าไม่มีเชื้อเพลิงก็ไม่สามารถขับเคลื่อนได้มันก็เหมือนชีวิตของเราเลยครับถ้าเราไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถเราก็ไม่สามารถขับเคลื่อนพาตัวเองไปจุดที่เราต้องการได้เช่นกันแต่ผมรู้ผมเลยไม่เลือกวิ่งหาเงินครับจะพาตัวเองวิ่งหาความรู้วิ่งหาความสามารถก็จะหาอะไรทำลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าผมไม่เคยทำหรือเคยทำก็แล้วแต่การลงมือทำมันเป็นคำตอบที่ดีที่สุดยิ่งเราทำเยอะเรายิ่งได้เปรียบมากกว่าคนอื่นเพราะเราจะเห็นช่องทางการใช้ชีวิตและหารายได้มากกว่าคนอื่นทุกอย่างทุกกระบวนการกว่าผมจะพาตัวเองมาถึงจุดนี้ได้มันไม่มีคำว่าฟลุกแน่นอนครับเพราะผมฝึกฝนตัวเองแล้วตัวเองเล่าฝนเป็นปีๆที่ผ่านมา
แต่
ส สามสิบห้า ปี ผมมัวสร้างรากฐานให้กับชีวิตตัวเอง ขยายรากฐานให้มันลึกที่สุด เจอปัญหามรสุมอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตของผม ผมเองจะไม่กลัวเลยครับผม เพราะผมสร้างรากฐานให้กับตัวเองแล้ว เติบโตไวมันไม่เท่าการมีรากฐานแน่นก่อน ค่อยเติบโตทีหลังครับ ถ้าทุกอย่างมันเข้ามาในชีวิตที่เราแก้ไม่ได้ ท้ายสิ่งที่เรามีและเราสร้างมาทั้งหมดก็จะล้มระเนระนาดโดยที่เราไม่คาดคิด ผมเองคิดถูกมาตลอด เติบโตช้ามันดีกว่าเติบโตไวนะครับ ต้นไม้ที่เติบโตไวรากจะไม่แน่น ไม่เหมือนกับต้นไม้ที่โตช้า รากจะลงลึกกว่าต้นไม้โตไว วันหนึ่งพายุมาเชื่อไหมครับ ต้นไม้ที่โตไวมันจะไปทั้งรากครับผม ต้นไม้ที่โตช้ากลับกลายไม่มีใครทำอะไรมันได้
มันได้โตแล้วมันก็จะโตแบบก้าวกระโดดเลยครับ รากฐานมันแน่นมันลึกมันก็จะหากินได้ไว ของเราก็เช่นกัน ควรสร้างรากฐานให้แน่น แล้วก็ให้ลึก ทุกอย่างลึกและแน่นแล้วมันไม่มีใครโค่นเราได้ ชีวิตเราล้มแต่รากฐานเราแน่นแล้ว ก็จะพาตัวเองมาใช้ชีวิตอยู่ได้เหมือนเดิม ความรู้ความสามารถที่เราตามหามาทั้งชีวิตอยู่กับเราไม่มีใครเอาจากเราไปได้ ไม่เราจะกลับมาล้มกี่รอบ ผลสุดท้ายแล้วเราจะเอาตัวรอดทุกสถานการณ์ได้ ความสามารถที่เราตามหาติดตัวมันก็จะเป็นเกราะป้องกันให้กับเรานั่นเองครับ ที่ผมพาตัวเองมาใช้ชีวิตอยู่บ้าน เอาสิ่งแวดล้อมที่ผมหายไป ก็คือครอบครัว เราได้อยู่กับครอบครัวแล้ว เราก็เหมือนชาร์จแบตตลอดเวลา เราหมดไฟครอบครัวของเราก็จะเติมให้ นี่แหละครับที่ทำให้ผมมาถึงจุดนี้ได้ ที่ผมไม่เคยคาดคิดที่ผมจะมาถึงจุดที่ผมสร้างรายได้ให้กับตัวเองกระทั่งผมไม่ได้ทำงานอะไรเลย ผมสามารถหารายได้ใส่กระเป๋าตัวเองได้ มาใช้ชีวิตอยู่บ้านมันยากพอแรงแล้ว สิ่งที่มันยากที่สุดก็คือสร้างรายได้ให้กับตัวเองนี่แหละครับใบนี้ไม่มีใครให้ความอบอุ่นกับเราได้ นอกจากครอบครัวของเราครับ